มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาคุยหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ โอ้โหต้องบอกว่ากลับมาเรียกความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่พวกเขานะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ต้องใช้คำว่าเก็บชัยชนะได้ด้วยความ สุดๆอันนี้ดีกว่าสุดๆ ตัวไหนที่เราด่าเนี่ยแม่งยิงหมด
ต้อง และต้องเรียกได้ว่าชัยชนะครั้งนี้อาจจะแลกมากับอะไรหลาย ๆ อย่าง
<laughs> ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ
<chuckles>
ก็เกมนี้เนี่ย สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ผู้รักษาประตูก็อ่ะเป็นแรมเดลนะครับ แนวรับมีวอลเกอร์ปีเตอร์นะฮะมีเบนเนเรก มีทางด้านของสตีเฟน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถือว่าจัดจ้านมากวันนี้ก็คือทางด้านของชูกาวาระนะฮะ แดนกลางเนี่ยมีอูโกชุกวูนะครับ มีทางด้านของมัตเทอุสเฟอร์นันเดสนะครับ แนวรุกเนี่ยมีทางด้านของดิบลิงนะฮะ โอ้โห ตัวนี้จี๊ดพอสมควรนะครับเอ่อส่วนตัวเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของอาร์เชอร์ฝั่งของแมนยูนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับวันนี้โชว์ฮีโร่ไปด้วย แล้วก็แนวรับเนี่ยมัสราอุยนะครับมาไทเดลิกลิซานโดมาติเนสแล้วก็ดาโลนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยเป็นทางด้านของคอบบี้ไมนูจับคู่กับคริสเตียนอีลิกเซนเลยนะส่วนทางด้านของแนวรุกเนี่ยมีมาคัสแรดฟอร์ดนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสอามัดเดียโลนะครับแล้วก็ทางด้านของหน้าเป้าเป็นโจชัวเซิร์กซี่เริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกว่าสิบนาทีแรกเนี่ยต้องยกให้เจ้าว่าเลยนะเซาท์แฮมป์ตันเล่นได้ดีมากๆ
โอ้โฮ คือครองบอลนี่คือแทบจะเหนือกว่าแมนยูทุกอย่าง
ใช่ คือเอ่อช่วงแรกเนี่ย ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยสามารถใช้คำว่ากดแมนยูได้อยู่หมัดเลย เพราะว่าแมนยูเนี่ยหาโอกาสในการพาบอลขึ้นมาแทบจะไม่ได้ โดนตัด แล้วก็โดนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกดใส่อยู่ตลอดแล้วนะครับ สิ่งที่เซาท์แฮมป์ตันทำได้ยังไม่ดีพอเนี่ยก็คือพื้นที่สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์หรือว่าการหาโอกาสยิงอะนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยยูไนเต็ดดาโลนะฮะ <laughs> จะใช้คำว่า
โอ้โฮ
โอ้โห
ผ่านตลอด <chuckles>
คือทางด้านของเซาเนี่ยมาเจาะทางดาโลโดยเฉพาะเลยนะที่ไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยแล้วก็มันผ่านมาแล้วแหละ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องจ่ายแล้วก็ที่จะต้องยิงเนี่ยทางเซาท์แฮมป์ตันยังทำได้ไม่ดีพอนะครับแต่พอเลยช่วงสิบนาทีไปเนี่ยเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนแบบโดนกดจนจนเริ่มแบบมีสติอ่ะเออเหมือนโดนตบหน้า
ต้องเริ่มตื่น ต้องเริ่มตื่น เออ
เออเหมือนโดนตบหน้าจนตื่นอ่ะก็เริ่มกลับเข้าสู่เกมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกมเนี่ยแมนยูดูดีขึ้นกว่าในช่วงสิบนาทีแรกชัดเจนแต่กลายเป็นว่าในนาทีที่สามสิบนะครับดาโลนะวันนี้เดอะบอลเดอะลัวนะฮะไปทำเสียฟาวล์นะครับเสียจุดโทษนะครับก็เป็นทางด้านของดิบลิงเนี่ยที่ตะลุยเข้าไปนะครับแล้วดาโลเหมือนจะช้ากว่านะจังหวะสกัดแล้วก็
แล้วก็ไปเสียบเขาเสีย โอ้โฮ
เออก็เรียบร้อยเลยนะครับแล้วจุดโทษเนี่ยก็เป็นทางด้านของอาร์เชอร์นะครับที่เป็นคนเลอขึ้นมายิงแต่วันนี้นะครับอังเดรโอนาน่าไม่ติดเล่นนะฮะไม่มีชูไม้ชูมือไม่มีหลบซ้ายหลบขวานะครับเซฟไว้ได้โอนาน่าช่วยชีวิตผมบอกเลยช่วยทั้งทีมช่วยทั้งดาโลเพราะถ้าบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันนำ
<chuckles>
หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมว่ายูไนเต็ดอาจจะยากกว่าเดิมอีกนะเออ
คือถ้าผมรู้สึกเลยว่า ถ้าลูกนั้นมันเข้าไป หนึ่งศูนย์ อะ แมนยูผมให้มากสุดเลยแค่เสมอ
ใช่ และหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะครับกลายเป็นว่ามันเป็นตามหลักสูตรฟุตบอลเลยนะครับในเมื่อคุณทำแล้วไม่ได้คุณก็เสียนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาขึ้นนำในนาทีที่สามสิบบสี่
เมื่อไม่ได้ <chuckles>
นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากเตะมุมนะครับทางด้านของอีริกเซนเนี่ยเป็นคนที่เตะมุมเล่นสั้นจ่ายมาให้กับบรูโน่นะแล้วบรูโน่ก็เปิดเข้าไปแล้วก็ที่จริงตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของยูไนเต็ดอยู่ประมาณถึงสามคนเลยนะคือใครหม่งก็ได้อะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาไทเดอร์ลิกนะครับซึ่งตอนที่บรูโน่เปิดเข้าไปเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าแม่งล้ำหรือไม่ล้ำวะแต่สุดท้ายพอดูภาพช้าเนี่ยโอ้โหวันนี้เซาแธมป์ตันอีกหนึ่งอย่างที่ผิดพลาดมากๆเลยคือการเช็คตำแหน่งล้ำหน้า
โอ้โฮ มันชอบ มันชอบมีตัวแบบทิ้งแบบทิ้งไว้ลึกจัดอยู่ประมาณตัวหนึ่งตลอดอะ
ใช่แล้วมันไม่ใช่แบบโอ้โหเหลื่อมเพื่อนแบบตามไม่ทันนิดเดียวนะคือเหมือนแม่งคนละโลกกันเลยแบบว่าห่างกันแบบเนี่ยเรียบร้อยนะครับก็กลายเป็นแมนยูขึ้นนำก่อนจากมาไทเดอร์ลิกนะครับหลังจากนั้นนะครับแมนยูยังไม่พอนะในครึ่งแรกในนาทีที่สี่สิบนะครับหนีห่างเป็น
<chuckles>
สองศูนย์ แล้วก็ไม่ใช่จากใครที่ไหนนะครับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ดนะครับรับบอลจากทางด้านของอามัดนะก่อนที่จะแตะหนีไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นต้องใช้คำว่าโอ้โหโค้งอย่างสวยนะลูกนี้
มุมพอดีเป๊ะ
แล้วก็ตอนที่ปั่นเนี่ยไม่มั่นใจว่ามุมที่แรมเดลเนี่ยเหมือนจะโดนบังหรือเปล่าคือแบบมองไม่เห็นคือเหมือนแบบว่าเห็นเห็นอีกทีนึงอ่ะคือบอลมันตกพื้นเด้งเข้าไปแล้วอ่ะก็ต้องชมแหละว่าแรดฟอร์ดลูกนี้เนี่ยถือว่ายิงได้ดีมากๆเลยนะครับก็จบครึ่งแรกไป สองศูนย์ นะครับเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยก็หลายๆอย่างแมนยูก็เริ่มดูแบบว่าเข้าที่เข้าทางมากขึ้นความมั่นจงความมั่นใจอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่โหวันนี้แปลกไปอย่างชัดเจนก็คือแรดฟอร์ดพอเบิกสกอร์ประตูให้กับตัวเองได้เนี่ยโอ้โหคนเดิมกลับมาเลยนะ
ความมั่นใจ ความมั่นใจกลับมา <chuckles>
แม่ง ก่อนเริ่มเกมนี้เนี่ยเราคุยกันว่าแรดฟอร์ดอ่ะมันดูไม่คือแต่ก่อนติดมุ่งเดี๋ยวนี้ติดจ่ายเขาพอยิงได้ปุ๊บแม่งกลับไปติดมุ่งเหมือนเดิมเลยคราวนี้โอ้โห ก็ก็โอเคแหละมันดูมีความมั่นใจแล้วก็แบบจังหวะ สองหนึ่งอ่ะบางครั้งก็มีจังหวะก้าวแหวเหมือนกันนะเออก็ต้องรอดูว่าโมเมนตัมเนี้ยทางด้านของแรดฟอร์ดจะกลับเขาเรียกว่าอะไรล่ะกลับเนื้อกลับตัวกลับความมั่นใจมาได้เต็มร้อยขนาดไหนนะครับก็หลังจากนั้นนะครับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเกือบเกือบจะนาทีที่แปดสิบแล้วนะมาโดนใบแดงนะครับคือลูกเกมตอนนั้นเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าพยายามแล้วกันผมใช้ว่าพยายามที่จะตีประตูเพราะว่าจาก
แหวกอืม
สองศูนย์ เป็น สองหนึ่ง เนี่ยถ้าสมมติทำได้นะมันก็ยังเป็นเกมที่สามารถอย่างน้อยอ่ะอ่ะหนึ่งแต้มก็ยังดีวะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยโอ้โหแจ็คสตีเฟนนะครับไปทำฟาวใส่กานาโชลูกนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมถึงถึงเสียบได้ทุเรศใช้ว่าทุเรศแบบนั้นเลยนะครับ
มัน โอ้โฮ มันขามันสูงมาเลยอะ
ใช่คือโอเคจังหวะที่เราเห็นตอนทำฟาวล์นะตอนนั้นเนี่ยเราเราดูไม่ทันหรอกไม่ได้แบบเฮ้ยโอ้โหเพราะว่าจานแม่งเดินมาให้ใบแดงเลยอะแต่พอภาพช้ามาเท่านั้นแหละครับโอ้โหเปิดปุ่มไม่พอนี่คือยกเท้าไปโดนบริเวณหัวเข่าของกานาโชเลยนะลูกนี้เนี่ย
อืม โอ้โฮ ดีนะที่ไม่เจ็บ <chuckles>
ใช่คือมันโอ้โหเสี่ยงมากแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ทบหนึ่งไปนะฮะรับสภาพนะครับเซาท์แฮมป์ตันเหลือสิบคนนะครับก็ต้องกึ่งกึ่งคำว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ปิดเกมได้เลยนะฮะ
เอาจริง ๆ นะพอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย เซาท์ดูแบบช็อตแบบแปลก
อืม
ๆ ไปนะ
เออดูดูเหมือนแบบว่าโอ้โหครึ่งแรกกูพยายามมาอย่างหนักแต่แบบเหมือนไม่ได้ผลน่ะ
มันโดนอะ เออ แล้วก็เลยแบบช็อตไปดื้อ
เออ
ๆ เลย
ใช่ก็ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีจังหวะช่วงชุลมุนแต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันก็คือจังหวะที่มีอาการบาดเจ็บของนักเตะแมนยูนะครับแต่ก่อนที่จะจบเกมเนี่ยแมนยูมาได้ประตู สามศูนย์ ตอกฝาโลงนะครับจากกานาโชในนาทีที่ เก้าสิบ บวกห้านะฮะจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นคาเซมิโร่ที่จ่ายทะลุให้กับทางด้านของดาโลนะครับหลุดไปแล้วก็เปิดกลับเข้ามานะแล้วก็เป็นกานาโชที่โอ้โหยิงแบบแสกหน้าเลยอะคมมากนะครับ
ซึ่งไอ้จังหวะเนี้ยไอ้ไอ้ตรงดาโลเนี่ยมันมีเหมือนเดิมแล้วไอ้เซาท์แฮมป์ตันหลังแม่งทิ้งไว้ตัวหนึ่งทิ้งไว้อย่าง <chuckles> ทิ้งไว้อย่างลึก
เออ ไม่ทิ้งไว้อย่างไกลเลยไม่ทิ้งไว้ไกลเหมือนมึงแบบมึงไม่ได้ยืนตำแหน่งไม่ได้ดูเพื่อนเลยอะไอไอคนที่แบบว่า
<laughs> เออ
ยืนตำแหน่งที่มันหลุดนะครับก็โอเคเกมนี้เนี่ยผ่านไป สามศูนย์ แต่ว่าเดี๋ยวมีประเด็นที่ต้องพูดคุยกันนะครับจังหวะที่เราจะพูดคุยกันเลยเนี่ยในเกมนะครับคือจังหวะอาการบาดเจ็บนะครับไล่มาตั้งแต่ทางด้านของลิซันโดมาติเนสนะที่เหมือนแบบสภาพดูไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับมีการเปลี่ยนตัวหลังจากนั้นไม่พอนะครับก็มีทางด้านของมาไทเดอริกแล้วก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกที่ถูกถูกเปลี่ยนตัวลงไปเนี่ยซึ่งสามคนนี้เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าอาการเป็นยังไงเพราะว่าเราอัดเนี่ยคือจบเกมปุ๊บรวบรวมข้อมูลมาประมาณนึงแล้วก็อัดเลยนะครับต้องรอสถานการณ์หรือว่าเอ่อรอบทสัมภาษณ์จากทางเอริกเทนฮากอีกทีนึงว่าสุดท้ายจะมีใครที่ที่มีปัญหาหนักหรือเปล่าซึ่งนั่นรวมไปถึงเหมือนคริสเตียนอีริกเซนเองก็ก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันนะเออ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้านับเอาแค่สามคนแรกอ่ะโอ้โหสามเซนเตอร์ถ้าไปพร้อมกันหมดนี่ชิบหายแล้วเลยนะ <chuckles>
เออเออใช่แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะหนักขนาดนั้นหรอกนะคือไอทางด้านของแม็กควายเนี่ยกระเพกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เหมือนจะกลับมาปกติแต่ริซันโดมาติเนสเนี่ยอันเนี้ยต้องรอดูเหมือนกันบวกกับมาไทเดอริกเพราะไอ้จังหวะที่จับเนี่ยไม่รู้ hamstring หรือเปล่านะดูน่ากลัวเหมือนกัน
เออเพราะจับจับข้างหลังด้วยอืม
ใช่แต่ว่าเหมือนเหมือนยกมือบอกข้างสนามว่าว่าไหวอะตอนนั้น <laughs> ไอ้ตายยังบอกว่าแค่คันตูดเฉยๆหรือเปล่า <laughs> คือตกใจเลยจังหวะที่มันจับอ่ะก็ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของยูไนเต็ดนะครับมาดูสถิติในเกมนี้กันซะหน่อยนะครับเกมนี้เนี่ยเอ่อทางด้านของแมนยูเนี่ยมีตัวเลขใน
อืม <laughs>
stat ที่ค่อนข้างดีนะครับเกมนี้แมนยูครองบอลไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยครองบอลไป สี่สิบสี่ แต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสยิงหกครั้งตรงกรอบสี่ไม่ได้เลยสักประตูนะครับเทียบกับแมนยูวันนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสยิงยี่สิบครั้งตรงกรอบสิบครั้งได้มาสามประตูก็ถือว่าทำได้โอเคนะเออ
ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
ใช่ทำได้โอเคโดยรวมนะถือว่าทำดีมากๆแต่ปัญหาของแมนยูเนี่ยมันมันยังมีอยู่ในในบางช่วงนะครับคือหนึ่งแหละต้องยอมรับว่าเซาท์แฮมป์ตันเซตนี้เนี่ยเราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าเพิ่งได้ดูเซาท์แฮมป์ตันแบบเต็มเกมอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอทางด้านของฟอเรสต์หรือว่าเจอนิวคาสเซิลเนี่ยเราไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับเต็มที่กับดูไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเซาท์แฮมป์ตันพยายามที่จะไม่ได้บูมบามนะมีการต่อบอลมีการทำชิ่งแบบโอเคเออผมว่าไอ้รูปเกมหรือวิธีการเล่นของเซาท์แฮมป์ตันน่ะชัดเจนและผมคิดว่าดูดีด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีจังหวะที่แบบที่มันต้องเฉียบคมจริงๆอ่ะไอคุณภาพนักเตะที่มันไม่สามารถลงโทษจังหวะช่วงที่แมนยูพลาดได้อ่ะอันนั้นน่ะถือว่าเป็นอะไรที่ที่ยังยังไม่ดีพอนะครับไม่ใช่แมนยูไม่มีโอกาสแบบไม่ได้เปิดโอกาสให้เซาท์แฮมป์ตันเลยนะผมว่าจังหวะพลาดแมนยูก็มีเหมือนกัน
บิวอืม คือมันมีจังหวะที่แบบเปิดหนึ่ง
เออ
ๆ ให้คู่แข่งยิงพอสมควร แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ เซาท์มันดวงซวยไปเองอะ มันยิงพลาดบ้าง หรือว่าบางทีแบบ โอ้โฮ ไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้ว ขามันเปี้ยเฉย
ใช่แล้วก็ไอ้จุดที่ต้องเรียกได้ว่าพลิกเกมจริงๆเนี่ยก็คือจุดโทษนั่นแหละที่อาร์เชอร์มันยิงไม่เข้าอันนั้นก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้านำ
อืม
หนึ่งศูนย์ เนี่ยแล้วเซาท์แฮมป์ตันเปลี่ยนวิธีแล้วแมนยูต้องต้องเดินหน้ามากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่เพราะว่าเกมริมเส้นเนี่ยโดยเฉพาะทางขวาของเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เนี่ยโอ้โหเล่นงานดาโลแบบเป็นขี้เออ
ผ เผาแบบเผาไปเลยอะ
เออคือเอาไม่อยู่เลยแล้วมันเติมคู่ด้วยนะรู้สึกว่าจะทั้งแบบอ่า dribbling กับไอ้ทางด้านของชูกาวาระเนี่ยคือแบบผมว่าเล่นเข้าขากันโอเคเลยนะ
อืม
เออแต่มันไปขาดไอ้จังหวะจบเท่านั้นเองอะนะครับก็สุดท้ายลงโทษไม่ได้ก็โดนแมนยูลงโทษไปนะครับลงโทษได้ได้คมกว่าส่วนทางแมนยูเนี่ยถามว่ามีช่วงเวลาที่แย่ไหมในเกมนี้ก็มีครึ่งแรกนี่คือแบบคอบบี้ไมนูกับอีริกเซนเนี่ยโอ้โหกำลังนั่งคุยกับซาอะไรว่ามันจะไหวหรือเปล่าวะสองคนเนี่ยเออ
พอนี่ มันไม่มีคนตัดเกมเลย ก็กลายเป็นเซาท์ครองบอลยาว ๆ ไปพักหนึ่งเลยอะ
เออแล้วแบบว่าไม่สามารถพาบอลหนีออกจากโซนของเซาท์แฮมป์ตันที่ตั้งไว้บริเวณกลางสนามคือแบบผ่านกลางสนามไม่ได้เลยอ่ะเออแมนยูอ่ะแต่ว่าพอเริ่มไอ้นี่ได้ปุ๊บก็โอเคดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นการปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่งแหละโอ้โหโอนาน่าวันนี้เซฟจุดโทษไปน่าจะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้เหมือนกันนะครับแนวรับอ่ะเราด่าเดลิกไปว่ายังไม่ถึงเวลาที่สมควรจะลงเป็นตัวจริงแม่งหม่งประตูไปซะนะฮะ
อืม ความมั่นใจ โอ้โฮ ทำวันนี้ช่วยหลายจังหวะด้วย
แรดฟอร์ด เออแรดฟอร์ดวันนี้ก่อนหน้านี้เราบอกไว้ว่าหรือจะให้กานาโชออกสตาร์ทก่อนคู่กับอามัดไปเลยซ้ายขวาอ้าวแม่งยิงประตูไปอีก
แม่งก็ยิงเลย <chuckles>
เออมันจะติดหน่อยๆก็ตรงเซิร์กซี่นี่แหละที่แบบโอ้โหโอกาสเน่งๆมีเหมือนกันเซิร์กซี่แต่ยิงไม่ได้นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับเซิร์กซี่เออแต่โดยรวมเนี่ยเกมนี้เนี่ยหนึ่งแมนยูไอตัวที่ต้องการความมั่นใจทั้งหลายเนี่ยได้เต็มๆเลยนะครับเกมนี้สองโมเมนตัมหลังจากที่ทำผลงานมาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ในเกมนี้ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับแมนยูแม้มันจะไม่ได้แบบหูย
<chuckles>
perfect อะ
เพอร์เฟกต์อืม
แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการที่จะอ่ะเดินหน้าต่อก้าวต่อไปเออ
กระเตื้องเล็กน้อยอืม
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือการเก็บเก็บ clean sheet ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะพอใจสำหรับเอริกเทนฮากพอสมควรเลยนะกับกับแนวรับเซตนี้นะครับที่เหลือก็ไปลุ้นเอาว่าไอ้ที่เจ็บๆกันไปเนี่ยมันจะหนักแค่ไหนนะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้อ่ะสำหรับแฟนแมนยูคิดไงบ้างเกมนี้
สำคัญอืม ก็ถือว่ารอดตัวไปอีกเกมหนึ่ง ถือว่าเล่นดี ๆ อะ ต้องชมเขาหน่อย <chuckles>
อ่าเออเขาก็ทำทำได้ดีก็โอเคใช่ต้องต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าถ้าสิบนาทีแล้วเป็นแบบนั้นทั้งเกมเนี่ยผมบอกเลยต่อให้ชนะนะก็ก็โดนด่าเหมือนกันนะถ้าลูกเกมเป็นแบบ
อืม
สิบนาทียาวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับหากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแฟนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก่อนจากกันใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ